สำหรับวันนี้นะครับที่ได้ชมบ้านมูลค่า สี่สิบ ล้านนะครับพื้นที่ใช้สอยกว่า หนึ่งพันสองร้อย ตารางเมตรไปแล้วเนี่ยเบื้องหลังของความสำเร็จของบ้านหลังนี้นะครับ คือกลุ่มคนที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งเป็นคนที่คอย manage ต่างๆนะครับเริ่มต้นนะครับจากทาง น้องเจมส์นะครับน้องเจมส์คือสถาปนิกนะครับพี่ออนนะครับพี่ออนเป็นผู้จัดการฝ่ายขายนะครับเริ่มต้นจากสองคนนี้ครับ เป็นไงครับเริ่มต้นจากวันที่ได้คุยกับคุณหมอมาครับ
ครับก็ คอนเซปต์ จากที่ได้รับจากคุณหมอมาก็มีทั้งเอ่อ reference ที่ส่งมาก็มากมายครับ กว่าจะมาถึงวันนี้ก็เหนื่อยพอสมควรครับ
นะครับ
แต่ก็มีทาง พี่ออนทางทีมน้องๆก็คอยช่วยเหลือในการที่จะตอบให้เข้าคอนเซปต์เพื่อจะสรุปงานส่งคุณหมอได้ตามโจทย์อย่างเงี้ยครับ
ครับเพราะเริ่มต้นมาจาก พี่ออนก่อนนะครับพี่ออนกับน้องเจมส์ก็คือเขาเรียกว่าฝ่ายขายกับทีมสถาปนิกนะครับเราคุยกันงานกันปุ๊บสุดท้ายนะครับพอทุกอย่างพรูฟหมดก็มาถึงทีมก่อสร้างนะครับ น้องเต้นะครับเป็นวิศวกร อายุยังน้อยมากครับนะครับที่มีเขาเรียกว่ามีความสามารถมากกว่าอายุนะครับวันนี้ก็ต้องชื่นชมน้องว่าบ้านหลังนี้เนี่ยน้องเป็นเมนหลักในการ control ทุกอย่างนะครับมีพี่ๆเขาคอย support นะครับเป็นไงบ้างครับน้องเต้วันนี้บ้านหลังนี้สร้างเสร็จแล้วนะครับ
ครับก็ก็ภาคภูมิใจมากครับสร้างเสร็จแล้วอ่าเราส่งมอบบ้านที่สวยงามให้กับลูกค้าได้ตามความต้องการของเขาก็เป็นความภาคภูมิใจ อย่างหนึ่งในชีวิตเลยครับ
โอ้ครับอันนี้ก็ ก็เป็นเป็นความภูมิใจของน้องจริงๆนะครับเพราะเป็นหลังแรกที่ ในชีวิตการทำงานวิศวกรที่ได้เขาเรียกว่าควบคุมงานนะครับบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญวันนี้ที่เราเห็นไปทั้งหมดนี้ครับ มันเขาเรียกว่าบ้านสร้างเสร็จแล้วอะแต่ว่าคนเนี่ยยังไม่ได้แต่งหน้า เราเราเรามีทีมที่คอยเขาเรียกว่าแต่งหน้า นะครับก่อนที่จะส่งมอบความสวยงามให้กับลูกค้าก็คืองาน interior ภายในทั้งหมดเนี่ยก็ได้ สาวหล่อของเรานะครับ น้องเพลงนะครับเป็นคน
ค่ะ
ดูเรื่องงาน interior ทั้งหมดนะครับเป็นยังไงครับน้องเพลง
ก็ หลังจากได้โจทย์จากบ้านหลังนี้ค่ะก็คือจะเป็นงาน modern ที่ผสมกับความคลาสสิกเนี่ย
ครับ
กว่าที่จะได้รับการแบบ approve จากทางลูกค้าเนี่ยค่อนข้างใช้เวลามากเลยค่ะ
อืม
ซึ่งแต่ละโซนเนี่ย หลังจากที่ตกแต่งออกมาลูกค้าค่อนข้างโอเคชอบมากๆและลงตัวกับทั้งงาน
ครับ
exterior งานสวนทุกอย่างถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยค่ะกับการได้ทำ
อ๋อนะครับแล้วก็ สุดท้ายนะครับ บ้านเนี่ยเวลาเราสร้างแล้วนะครับมีทั้งโครงสร้างนะครับ มีทั้งฟังก์ชันการใช้งานนะครับมีทั้ง interior ภายในแต่มันก็ยังไม่สมบูรณ์แบบครับ ก็คือเขาเรียกว่า The Best Home จะสร้างทั้งทีมันต้อง perfect สมบูรณ์แบบและครบจบที่เดียว เราก็เลยมีทีมของเราที่เป็นทีม landscape นะครับ hardscape ภายนอกก็คือมีพี่ออนนะครับ พี่ออนก็เป็นทั้งพนักงานบริษัทด้วย แล้วก็มีเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยนะครับพี่ออนทำทำอะไรด้วยครับ นอกจากเป็นผู้จัดการฝ่ายขายแล้ว
รับออกแบบจัดสวนด้วยค่ะ ก็คือ
ชื่ออะไรครับ
อ่า แอล เอส หนึ่งเจ็ด Design ค่ะ
นะครับก็จะงานสวนที่พวกเราเห็นทั้งหมดเนี่ยก็เป็นคอนเซปต์ที่พี่ออนได้วางไว้ทั้งหมดนะครับ เป็นยังไงครับการวางคอนเซปต์บ้านหลังนี้
เอ่อซึ่งคอนเซปต์ของบ้านหลังนี้นะคะ ที่เอ่อเราต้องใจความสำคัญของเขาเนี่ยก็คืออยู่ที่สไตล์บ้านเอ่อซึ่งสวนเนี่ยถ้าเกิดมันไม่มีเอ่อสไตล์บ้านเนี่ยสวนก็จะเกิดขึ้นมาได้ยาก เพราะว่าเราต้องใช้คอนเซปต์หลักของงานเนี่ยเอ่อเราจะใช้เอ่อสวนสไตล์อังกฤษผสมผสานนะคะ เพราะว่าคุณหมอเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีเวลาในการดูแล เราก็เลยเลือกใช้พันไม้ที่เหมาะสมและก็สวยงามค่ะ ถึงทำให้งานสวนเนี่ยเอ่อออกมาเข้ากับตัวบ้านได้ลงตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนงานต่างๆนะครับ วันหนึ่งที่พวกเราอยากจะสร้างบ้านหลังหนึ่งเนี่ย เราพร้อมมากเพราะเรามีทีมงานทุกส่วนคอย support ในในส่วนต่างๆนะครับเห็นได้ตั้งแต่ออกแบบนะครับเห็นได้ตั้งแต่วิศวกรนะครับเราใช้วิศวกรในการควบคุมนะครับมีทีม interior ที่เป็นของบริษัทเองนะครับมีทีม จัดสวนที่คอย support นะครับรวมถึง part อื่นๆเนี่ยคือ The Best Home เขาเรียกรับจบครบที่เดียวนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาสร้างสรรค์ผลงานบ้านสวยๆบ้านหรูหลังนี้มูลค่ากว่าสี่สิบล้านนะครับส่งมอบความสุขบ้านหลังนี้ให้กับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอฝากติดตามผลงานของพวกเราต่อไปด้วยนะครับวันนี้พวกเราก็ขอบคุณมากครับ